สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง Not Present ครับวันนี้จะพาทุกคนนะครับมาขับ Food Panda วันแรกของผมนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับในวันแรกในการทำงานวันแรกวันนี้นะครับผมเลือกขับ Food Panda ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้เป็นวันที่ 12 นะครับเมษายนนะครับซึ่ง ตอนนี้โควิดกำลังระบาดเลยนะครับผมก็ไปขับที่กรุงเทพไม่ได้นะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับผมเข้างานนะครับ 9:45 ถึงเที่ยง 45 นะครับก็ผมเลือกกะไว้นะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับนี่นะ นี่ก็คืออันที่ผมเลือกกะไว้นะครับ 9:45 ถึงเที่ยง 45 นะครับ มันเหลืออีก15 นาทีนะนี่ นะครับ ใช่ไหมทุกคนนะมันเหลืออีก15 นาทีนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องรีบไปเข้างานแล้วก็รีบไปรับงานแรกให้ได้ในพื้นที่ของเขานะครับเดี๋ยววันนี้ขับ Food Panda วันแรกเป็นยังไงติดตามรับชมกันครับ โอเคครับตอนนี้ครับผมอยู่ในพื้นที่รับงานของ Food Panda แล้วนะครับตอน 9:45 นะเราก็ต้องเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่มีงานนะครับในตามแผนที่ของเขานะครับเกือบเข้างานไม่ทันเนี่ยมัวแต่ถ่ายวิดีโอนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวมีงานแรกยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันครับผม โอเคครับตอนนี้ผมได้งานแรกแล้วนะครับก็ตามหน้าแอปของผมนะครับเขาก็บอกว่านี่นะครับ มาร้าน เชียร์ชวนชิมนะครับมาร้านเชียร์ชวนชิมมารับอาหารที่ร้านนี้นะครับก็ได้ค่าส่งนะครับประมาณ20 กว่าบาทเนาะ สำหรับต่างจังหวัดก็ถือว่าโอเคนะรถไม่เยอะ ก็ได้อยู่นะครับเดี๋ยวไงรอรับอาหารดีกว่าครับ
อันนี้แล้วก็อันนู้นอีก4 กล่อง นี่ด้วย ขาหมูกับ
นี่สั่ง foodpanda ไหมครับ บ้านเลขที่ 72/32 ครับ ครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับผมอยู่หน้าบ้านแล้วครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ483ครับ นี่นะครับระวังหล่นนะครับครับ รับมา500ครับ ครับขอบคุณครับ นี่นะครับส่งปั๊บงานมาปุ๊บเลยครับอันนี้เป็นงานร้านอาหารคีนครัวผู้พันมนนะครับส่ง ที่ลาดย่านะครับ โอเคกดยอมรับเลย นี่นะครับกดรับอีกทีนึงกดยืนยันการรับนะครับแล้วก็กดที่รูปเหมือนแผนที่นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอ GPS นิดนึงครับ เพราะว่า อ๋อแต่ผมรู้แล้วล่ะอยู่ประมาณตรงไหนอยู่ใกล้ๆนี่เองนะ นี่ครับผม โอเค ครับนำทางไปร้านอาหารเลยครับงานที่2แล้วได้งานที่2แล้ว สวัสดีครับตอนนี้ 10 โมง 10:18นะครับผมได้งานที่2แล้วนะครับไปร้านครัวผู้พันคีนนะครับผมขับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับทุกคนไม่ได้ขับที่กรุงเทพนะครับก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบว่า ธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะครับสำหรับจังหวัดนี้นะครับแล้วก็ เป็นจังหวัดหนึ่งนะที่น่าอยู่นะครับ <laughs> วันนี้ผมมารับอันนี้นะครับรู้สึกว่าค่าส่งนะก็จะประมาณ20กว่าบาทเหมือนกันนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับรอรับอาหารดีกว่านะครับ338ครับ ครับ เนี่ยทุกคนนี่ครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าขับ foodpanda ที่เมืองกาญนะ มีน้ำให้ดื่มนะครับเกือบทุกร้านนะและก็ร้านอาหารนะครับ หมุดตรงทุกร้านเลย แมลง นะ <laughs> ครับร้านอาหารหมุดตรงทุกร้านเลยนะครับ แม่ค้าใจดีด้วย มีน้ำให้กินทุกร้านด้วย บรรยากาศดีด้วย รถก็ไม่ติด นะครับ โอเคเลยเนาะ เดี๋ยวยังไงรอรับอาหารกันนะครับ ขอบคุณครับผม ของ foodpanda นะครับก็เหมือนกับของ Line Man Lalamove Grab นะครับ ที่ มีการจ่ายเงินเป็นระบบออนไลน์หรือว่าการจ่ายเงินแบบ เก็บเงินสดนะครับอันนี้ลูกค้าจ่ายเงินแบบออนไลน์นะครับ นี่นะครับ จะขึ้นเลยว่าชำระเงินแบบออนไลน์นะครับ เราก็เอา ข้าวปลาซาบะย่างนะครับซอสเทริยากิเนาะแล้วก็กดไปที่ปุ่มแผนที่นะครับก็จะเป็นหมุดบ้านลูกค้านะครับแต่เขาบอกมาว่าก่อนออกเดินทางนะครับควรโทรหาลูกค้าก่อน นะครับแต่อันนี้ผมขออนุญาตไม่โทรนะครับ <laughs> ขออนุญาตไม่โทรนะครับเพราะว่าเขาอยู่แถวๆที่ผมทำงานนะครับ พอรู้อยู่นะครับไปเดี๋ยวออกเดินทางกันครับ เนี่ยทุกคนดูสิครับเนี่ย เป็นไง ทางไปส่ง อาหารนะครับ เป็นภูเขาเห็นไหม <laughs> นะครับปกติช่อง Not Present นะครับขับที่กรุงเทพใช่ไหมเห็น มีแต่รถมีแต่ตึกอันนี้มีภูเขาบ้างเนาะมีต้นไม้บ้างเนาะทุกคน ทางขึ้นเป็นขั้นบันไดเลย สวัสดีครับสั่ง foodpanda ไหมครับครับ
เขาได้ใส่เอาเขาได้ไปทำโบรกเกอร์เลยปะคะ
นี่ครับขอบคุณครับ ขอทางหน่อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ40440ครับ
440เดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงนะ
จ้า โอเคครับตอนนี้ผมรอรับงานที่3อยู่นะครับเป็นออเดอร์ของ MK Restaurant นะครับที่ Big C กาญจนบุรีนะค่าส่งประมาณ21 บาทนะครับเริ่มต้นเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนใหม่นะครับก็จะได้ค่าส่งเนี่ยที่ สตาร์ทเริ่มต้นเนี่ย น้อยหน่อยกว่าคนที่ขับบ่อยๆนะครับในโซนของเขาอยู่แล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวรอรับ MK ดีกว่าครับ โอเคครับยังไงผมขอตัวก่อนครับผมครับครับเช่นกันครับ โอเคครับตอนนี้ผมรับอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นข้าวอบจักรพรรดินะครับเดี๋ยววันนี้จุดส่งนะครับไปส่งที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับเดี๋ยวพาทุกคนนะไปดูที่สะพานข้ามแม่น้ำแควดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับคนที่ไม่ได้ขับนะเมืองกาญก็ไม่มีสะพานให้เห็นนะครับเผื่อ partner พี่น้องกรุงเทพจะได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ87 บาทครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับนี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับ นี่ นะครับตรงไกลๆตรงนู้นเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับและตอนนี้ ก็ 11 โมงนะ2 นาทีนะครับผมก็ยังไม่มี ออเดอร์นะครับเพราะว่าผมอยู่ในเขตที่ยังไม่มีออเดอร์นะครับก็เลยแวะมาที่สะพานนิดนึงนะครับมาให้ดูบรรยากาศนิดหน่อยนะครับตอน 11 โมงมันก็จะร้อนๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับขับ foodpanda เมืองกาญก็ นะ เป็นไง ชิวๆใช่ไหมวันนี้ไม่ได้หวังรายได้นะครับผมไปซัดอีกทีตอนกะตอนเย็นนะครับก็เลย มาทำให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ ดูกันนะครับว่าบรรยากาศการขับ foodpanda วันแรกนะครับของผมที่เมืองกาญเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวตอนเย็นไปเก็บรายได้อีกทีนึงนะครับตอนนี้มาเพื่อทำคอนเทนต์โดยเฉพาะนะครับ นี่นะ นี่นะครับบรรยากาศเป็นอย่างนี้นะครับ เป็น ประมาณนี้นะครับสำหรับ เมืองกาญนะครับ นะครับคนไม่เยอะนะครับเพราะว่าตอนเนี้ย เขากลัวโควิดกันนะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะนะครับ ไปเดี๋ยว เราไปรับงานดีกว่านะครับไปรับงานกันดีกว่านะครับ โอ้ตอนนี้ได้งานแล้วครับ กี่งานแล้วนะวันนี้1 2 3 4งานที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> โอเค เนี่ยถนนตรงนี้นะครับก็คือจริงๆแล้วก็สะพานที่ผมพาไปเมื่อกี้นี่แหละนะเนี่ยตรงนี้คือทางไปสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยสะพานข้ามแม่น้ำแควอยู่ตรงฝั่งขวานะครับอยู่ตรงฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ที่ผมพาไปดูมาเมื่อกี้นี่นะครับ เนี่ยก็เงียบเหงาเลยนะเพราะว่าตอนนี้ มี การแพร่ระบาดของโควิดเนาะคนก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ไม่ค่อยจะมาเที่ยวเท่าไหร่เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ547ครับ foodpanda ครับ
3 กล่องค่ะ ได้พี่
ขอบคุณครับ ก็ฝาก ไปก่อนครับพี่ครับครับ ครับ142ครับ นี่ครับ สวัสดีครับตอนนี้ 11:30 นะครับผมอยู่ที่ร้านเดิมนะครับเชียร์ชวนชิมนะครับผมก็มารอรับออเดอร์ที่6ของผมในวันนี้นะครับ 11:30 ได้6ออเดอร์นะครับก็ หลังจากจบออเดอร์นี้ก็ประมาณค่ารอบทั้งหมดที่ผมได้นะครับประมาณ100กว่าบาทนะครับก็ ไม่รู้จะถึง200หรือเปล่าแต่ก็รับไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ก็ต่างจังหวัดได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงครับรอรับอาหารออเดอร์ที่6กันดีกว่าครับขอบคุณครับ อัปเดตครับทุกคนครับตอนนี้เวลา 11:40 นะครับผมได้งานที่ 7 มาด้วยนะแต่ยังไม่ได้ส่งงานที่ 6 นะครับ มารับงานที่ 7 ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปส่งตามลำดับนะครับอันนี้ก็ได้พิซซ่านะครับที่โลตัสนะครับกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปรับพิซซ่ากันดีกว่านะครับพิซซ่าก็ซื้อ1แถม1ซะด้วย นะก็อย่างต่างจังหวัดนะครับถ้าเป็นพิซซ่านะเขา ก็จะทำเร็วหน่อยนะครับเขาก็จะทำเร็วหน่อยไม่เหมือนกับกรุงเทพนะ ก็ค่อนข้างได้ไวนะครับเพราะว่าไม่มีคนนะครับเดี๋ยวยังไงไปรับพิซซ่ากันดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ609ครับ ไวมากขอบคุณครับ ตอนนี้ไวสุดเหมือนกันผมรับ ออเดอร์พิซซ่ามาแล้วนะ เร็วมากนะครับยังไปยังไม่ถึง อะไรเลยนะครับได้แล้วนะ ไม่เหมือนกรุงเทพนะกรุงเทพก็คงจะรอประมาณ2 ชั่วโมงอะ <laughs> ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวอาหารไปส่งกันครับออเดอร์ที่6ออเดอร์ที่7ครับ สวัสดีครับใช่ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ โหทุกคนมีออเดอร์ซ้อนครับ ออเดอร์ที่6ที่7อันนี้ออเดอร์ที่8นะครับออเดอร์ที่8วันทีคาเฟ่ นะซ้อนมาอีกแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ส่งพิซซ่าข้างหลังเลยนะ โอเค บิดกุญแจครับผม ไปรับอาหารกันดีกว่า4199ครับ พิซซ่าใช่ไหมครับครับ479ครับ ผมอยู่ตรงนี้ครับ แต่หาไม่เจออยู่ตรงนี้เองครับ479นี่ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้ออเดอร์ที่ 9 มาแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นงานของ ออเดอร์ที่ 6 7 8 นะครับมันเหมือนซ้อนกันนะครับมันซ้อนกันทั้งรับทั้งส่งนะครับก็ สับสนนิดนึงนะครับแล้วก็ไปหาส่งลูกค้าซอยอังกฤษซอยอเมริกานะครับผมก็ <laughs> งงนะครับแล้วก็ผ่านมาได้พอส่งงานนี้เสร็จปุ๊บนะครับก็ได้งานที่ 9 เลยนะครับเดี๋ยวไง ตอนนี้เที่ยง 13 นาทีนะครับเดี๋ยวเราไปรับงานที่ 9 กันครับ ครับฮัลโหลครับทุกคนครับตอนนี้ผม ได้ออเดอร์ที่ 9 กับออเดอร์ที่ 10 นะครับได้ออเดอร์ 9กับออเดอร์ที่ 10 นะครับ เป็นร้านบ้านกะเพรานะครับแถวย่านโค้งประปาเมืองกาญที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาติที่ชอบมาเที่ยวแหละแต่ตอนนี้ ไม่มีคนมาเที่ยวแล้วนะครับแล้วเมื่อกี้นี้ผมส่งงานที่ 8 นะครับ ส่งงานที่ 8 หมากัดเกือบโดนหมากัดอ่ะ หมาแบบตัวใหญ่มากอ่ะล็อกไวเลอร์อะไรแบบนี้เลยอ่ะมาลุมกัดเต็มเลยเหมือนมาลุมเต็มเลยแต่ว่าผมไม่ขยับรถไง ไม่งั้นก็โดนหมากัดไง โหเกือบแย่ครับเมื่อกี้นะ <laughs> คือหมาจะกัดตายอ่ะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้หมดกะแล้วผมว่าน่าจะได้10 งานแหละวันนี้นะครับ10 งานก็ ประมาณ200มั้งโอเคครับเดี๋ยวไงรับอาหารงานที่ 9 งานที่ 10 ก่อนครับ459ครับ ครับ ขอหลบลมหน่อยนะครับผมร้อน สวัสดีครับสั่งfoodpandaไหมครับ ครับ อันนี้ร้านให้มานะครับไม่ใช่ของลูกค้านะครับ <laughs> อันนี้ร้านเขาแถมมาด้วยครับ93 บาทนะครับ ครับขอบคุณครับร้านแถมนะครับครับ นี่ครับ84 บาทครับ ครับ นี่ครับขอบคุณครับ ผมหมดกะนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยง 45 นะครับและตอนนี้ผมก็ทำงานมาส่งงานสุดท้ายนะครับเสร็จตอนบ่ายโมงนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผมได้ ทั้งหมดกี่ออเดอร์นี่นะครับผมได้ทั้งหมด11 ออเดอร์นะครับ11 ออเดอร์นะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูรายได้กันแล้วกันเนาะ รายได้นะครับกดที่กะการทำงาน นะครับ อันนี้มีคนสอนผมมานะ <laughs> จริงๆกดไม่เป็นหรอก277 บาทนะครับ3 ชั่วโมงนะครับฮัลโหลทุกคนนะครับสรุปนะครับผมได้นะครับ3 ชั่วโมงนะครับได้กำไร277 บาทนะครับสำหรับการขับ foodpanda ในวันแรกของผมที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็รอบตั้งแต่ ผมจองกะไปตั้งแต่ตอน 9:45 นะครับถึงประมาณเที่ยง 45 นะครับใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงในการทำงานนะครับ3 ชั่วโมง277 บาทนะผมว่าโอเคอยู่นะสำหรับเมืองกาญนะครับอาจจะ เหมือนเฉลี่ยนะครับชั่วโมงละ100นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง Not Present ด้วยนะครับขับ Foodpanda วันแรกประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ